สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้มาพ้อกับสิงโตนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าครับ วันนี้ก็สิมาหลกกล้าครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศหลกกล้าเช้านี้ มื้อนี้บ่แดดปานใดครับพี่น้อง มีก้อนขี้ฟ้าแหน่จักหน่อยครับ สีครึมๆครับ คือฝนสิตกเอาๆอยู่ครับ มาหลกกับแม่ครับ น้องสาวกับน้องเขยครับ สิงโตกับพ่อครับมื้อนี้ กล้าเขาหยังแม่เนี่ย กข6 หลกเขา กข6 เขาใหญ่เด้เนาะ บ้านตัวเอิ้นเขาใหญ่เนาะ เขา กข6 หลกง่ายครับพี่น้อง
เอาแบบสเต็ปวิธีเตะวะ ม้วนม้วนม้วน
เอาเลย มึงดูสเต็ปวิธีการหลกกล้า แบบรวดเร็วครับ สเต็ปนี้บ่มีผู้ใดอยากจ้างครับ นี่ครับพี่น้อง กล้า หลกกล้า เขา กข6 เขาใหญ่ หลกง่ายครับพี่น้องนะ เอาเลยครับ ขาดบ่ มึงดู
บ่ขาด
บ่ได้ขาดเด้อพี่น้อง หลกง่ายๆครับ เงาๆ มาเบิ่งวิธีการมัดกล้าครับ แม่เป็นคนมัดครับ เขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยังแม่ ทอบบ่ ทอบกล้ามัด มัดกล้ามัดงามๆพอดีครับ ยามอุ้มดำก็สิบ่หนักปานใดครับ พอดี เฮ็ดใหญ่กว่านี้ก็สิหนักครับพี่น้อง ขั้นตอนและวิธีการมัดกล้า ทอบนี่ทอบให้มันส่ำกันแม่นบ่แม่ ให้ตีนมันเพียงกันนะครับเนาะ ตีนกล้า เฮ็ดไวครับเฮ็ดคราวเดียวแล้วชำนาญการ นี่ครับ อันนี้คือ ตกไปแป๊บหนึ่งนะครับ เตรียมกล่องไว้ก็สิได้ประมาณ20แล้วครับ มื้อนี้ต้องการยอด200ครับ สิได้บ่ ติดตามชมกันครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศ ตอนเที่ยงนะครับเนาะ ฝนตกพร้อมครับพี่น้องเมืองเลย เบิ่งนะครับฝนตกพร้อมครับ ตอนนี้ ลงมาลกกาประมาณ9 โมงนะครับตอนนี้เที่ยงแล้ว ได้กาประมาณ150 160มัดนะครับ ก็ถือว่าเร็วลกง่ายอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศดีอยู่ครับ ครับพี่น้องบรรยากาศ ยามแลงนะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิเข้าเมือบ้านนะครับพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้โลกาได้ตามเป้านะครับ200 <laughs> ได้ดำนาน้ำแหน่จักหน่อยหนึ่งครับ สิเข้าเมือบ้านแล้วครับพี่น้อง ฝากพี่น้องคือเก่าครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สิงโตในเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สิงโตขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ